สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน ค่ำคืนนี้ผมมองออกไปและเห็นพวกท่านเป็นแสนๆ คนอยู่ที่นี่ มันเป็นภาพที่น่าทึ่งมากครับ ในที่นี้มีคนจากทั่วสารทิศจากหลากหลายที่มา และผมอยากจะบอกความจริงข้อหนึ่งกับทุกท่านครับ ความจริงก็คือ ท่านก็ไม่เคยไปบ้านผม และผมก็ไม่เคยไปบ้านท่าน ในบรรดาคนนับแสนที่นี่ ผมไม่รู้จักบ้านของพวกท่านเลยแม้แต่หลังเดียว และท่านก็ไม่รู้จักบ้านของผมเช่นกัน ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าคืนนี้ผมอยากจะไปเยี่ยมบ้านของท่านสักคนหนึ่ง ผมจะไปได้ยังไง ผมจะเปิด Google Map แล้วสุ่มหาชื่อท่านเหรอครับ คงเป็นไปไม่ได้ วิธีที่ง่ายที่สุด ฉลาดที่สุด และรับประกันว่าจะถึงที่หมายแน่นอนที่สุดคืออะไรครับ คือการที่ท่านซึ่งเป็นเจ้าของบ้านมารับผม หรือมานำทางผมไปเองใช่ไหมครับ ขนาดบ้านของเราที่อยู่บนโลกใบนี้ ถ้าเราไม่เคยไป ไม่รู้จักเส้นทาง เราก็ยังไปไม่ถูก หรืออาจจะหลงทางไปเลยก็ได้ และพี่น้องครับ การเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราล่ะครับ การเดินทางสู่ชีวิตนิรันดร์ การเดินทางกลับบ้านที่แท้จริงบนสวรรค์ ท่านคิดว่ามันจะแตกต่างกันเหรอครับ มนุษย์เราทุกคนมีความปรารถนาลึกๆ ที่จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ที่จะไปสวรรค์ แต่เรากลับพยายามหาวิธีไปกันเอง เราสร้างแผนที่ของเราขึ้นมาเอง บ้างก็ว่าแค่ทำความดีก็พอ บ้างก็ว่าต้องทำบุญเยอะๆ บ้างก็ว่าต้องปฏิบัติตามหลักปรัชญานั้นปรัชญานี้ แต่ผมอยากจะถามท่านตรงๆ ในค่ำคืนนี้ว่า ท่านแน่ใจได้อย่างไรว่าแผนที่ที่ท่านถือนั้นมันถูกต้อง ท่านแน่ใจได้อย่างไรว่าท่านไม่ได้กำลังถูกผีหลอกอยู่ ใช่ครับ ผมใช้คำว่าผีหลอก เพราะมีอำนาจมืดในโลกนี้ ทางปลอมๆ ที่ดูเหมือนจะดีงาม แต่ปลายทางของมันไม่ได้นำไปสู่สวรรค์ เพราะที่อยู่ของมันคือบึงไฟนรก ถ้ามนุษย์เรายังคงปล่อยให้การหลอกลวงเหล่านั้นนำชีวิต ยังคงเดินตามแผนที่ปลอมที่มันสร้างขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าปลายทางของเราก็จะเป็นที่เดียวกับมัน นั่นคือนรกอย่างแน่นอน แต่ค่ำคืนนี้ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะบอกข่าวร้าย แต่ผมมาเพื่อจะประกาศข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ข่าวดีก็คือ สวรรค์นั้นมีเจ้าของบ้านครับ และเจ้าของบ้านพระองค์นั้นทรงรักและห่วงใยเรามาก จนพระองค์ได้เสด็จลงมาบนโลกนี้ เพื่อจะนำและรับเรากลับบ้านด้วยพระองค์เอง พระนามของพระองค์คือ พระเยซูคริสต์ครับ พระองค์คือผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์คือเจ้าของสวรรค์องค์แท้จริง พระองค์ไม่ได้แค่ชี้ทาง แต่พระองค์ทรงเป็นทางนั่นเอง พระองค์ไม่ได้ให้แผนที่มารับเราด้วยพระองค์เองสันนั้น จึงมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะนำเราไปสวรรค์ได้อย่างถูกต้อง ปลอดภัย และไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน นั่นคือพระเยซูคริสต์ครับ ค่ำคืนนี้ ท่านจะเลือกอะไรครับ จะยังคงดึงดันที่จะใช้แผนที่ของตัวเองต่อไป โดยไม่รู้ว่าจะหลงทางไปที่ไหน หรือท่านจะยอมให้เจ้าของบ้านตัวจริงมารับท่านกลับบ้านในวันนี้ ถ้าท่านพร้อมที่จะให้พระเยซูนำทาง ถ้าท่านพร้อมที่จะกลับบ้าน ผมอยากจะเชิญชวนท่านอธิษฐานตามผมในเวลานี้